ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง OwenShawRacing
It closely. I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.
ก็วันนี้เราจะมารีวิวรถนะครับ แต่ไม่ใช่คันนี้นะ คันนี้มันสะทุนมากันไปดูรถก็ไม่ได้ล้าง รถหมองโพด
ไอ้ดูดีมันไอ้ มันมันดีก็มา
เฮ้ยอย่าไปเบิงมันห่างห่วยไปเบิงคันนี้เนี่ยครับ เราจะมาดูคันนี้กัน อ่าคันนี้อยู่กับ
เอ็ม
อะไรนะ Honda MSX
เอ็มเอ็ก ร้อยห้าปีสองพันสิบห้า
โอ้โหแต่งเต็มมากครับ สองพันสิบห้า ท่อนี่แบบนะทั้งลำเดี๋ยวมา ฟังจาก เจ้าของรถกันดีกว่าครับว่าทำอะไรไปบ้างคันนี้
ถ้าเริ่มจากข้างหน้านะครับ ก็จะมีชิว
อ่า
มีชิว
Okay.
มีไฟเลี้ยว
อ่าชิว
มีคาง
อ่าคางนะครับ
ห้องสีเอาจังเดียวอะไรไปเรื่อยๆเลยบ่
เออแมนเอาเอาข้างหน้าเอาเฮ็ดมาจักบาทยังว่าไปเลย จัดไป
เอาข่าวๆ
เออคร่าวๆ
ชิวห้าร้อยคางแปดร้อยอันนี้เป็นคางไฟเบอร์นะครับ
อ่ะงานไฟเบอร์ครับ
แล้วก็จะมี แม็กข้างหน้า อันนี้เป็นแม็กเดิมทำสี
เออ
อันนี้ก็ลอกแล้วก็ทำสี จานก็เป็นจานแต่ง
อ๋อจาน
ใส่โดนแล้วล่ะมันก็สิมีหลอกมี
กินกินเข่าแล้วครับจานเนี่ย
มีอะไรประมาณนี้ส่วนมาก ว่าน่าจะได้หรอกเบิ่งสภาพมันห่างแล้ว
<laughs>
อันนี้ปีกกันล้ม
อ่าอันเดี๋ยวมันคือโยกได้มันเอา
อ๋อมันเป็นหมุนไงเป็นเอา
อ๋อระบบหมุน
แมนเราเป็นของแท้มันสิขยับได้เป็นของปลอมสิขยับบ่ได้
อ๋อ อ๋อโอ้แสดงว่า
โอ้สุดยอด
พวกบิ๊กไบค์นี่ของปลอมมันนี่แน่นดื้ออ๋อเอออันนี้ของแท้หมุนได้นะครับ
อืม แมนอะไร
คันหมุนบ่ได้นี่อย่าไปซื้อโอเคต่อ <laughs> สาย
มีสายเบรก สายเบรก พี เอส ไอ
พีไอ
ปกติก็สิมีน็อต
ผู้สายเบรกนี่จักบาทนี่คืองามแต่ว่า
สามร้อยสี่ร้อย เป็นพวกน็อต น็อตพวกนี้ตัวละสามสิบกว่าบาทแล้วก็ไอ้ พวกน็อตอันนี้ตัวละหกสิบ
not not magic ไหมครับเนี่ยไม่ใช่เนาะ
ไม่ใช่ไม่ใช่
<laughs> อ่ะ
ข้างบนนะครับ
ว่ามี ไอ
นาฬิกา
เออนาฬิกามอนิเตอร์น้ำ
แมน แล้วก็จะมีกันสะบัด
<laughs>
เป็นแฮนด์แดก
เออ
ไอ้วีสอง พูดแม่นวะบอสองกับแรกเนี่ยนะจำไม่ได้
อ๋อคนซื้อบ่ฮู้จักบ่เนี่ย
แมน
โอ้ยแย่แย่แย่
มันมันหลายแมนมันแบ่งออกไปแฮนด์แล้วเออ
อ่ะกันสะบัดครับกันสะบัด
อันนี้เป็นการสะบัด
กันสะบัดของโอลิน
โอลินปลอม
ว้า
เกือบตายแล้วเทื่อนึงอยู่สี่แยกโรบินสัน
<laughs> เป็นไง
มันเลี้ยวมันหลอกไงเออเกือบ
เออ
มีกระจกไฟแฮนด์แล้วก็มีท้าย
ท้ายแต่งงานไฟเบอร์
เควิน
อืม
ของก๊อป มือแหลกอยู่ประมาณหมื่นกว่าบาท
อืมฮึ
อันนี้คือของแท้ของก๊อปมือแหลกอยู่กับอยู่ประมาณหลักพันแหละแต่อันนี้ได้มือสองมา
Okay.
แล้วก็มีอุบัติเหตุช่วงนั้น
อืม
มีการล้ม
กัน
อันนี้เป็นการล้มไม่รู้ว่าของเอียงคือกันโดนเร็ว
กันล่มนี่กันคนล่มหรือกันรถล่มครับ
กันทั้งสองแต่กับบ่มีบ่มีเหี้ยเลยขันล้มก็คือ ไปไปเบิดเลยคือกัน
ไปเบิด <laughs>
แต่มีครอบเครื่องอันนี้ของเอียงบุ
อ่าเขาเออกันแข้งว่าสันเถาะ
เครื่อง งานคือกัน
แล้วก็มา
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอามาฟังอีกก่อนที่เด็ดหน่อยที่หลัง
เฮ้ยฝั่งนี้ก็มีจัดไป
นี่ฟังทางนี้ จะเป็นขาตั้งแล้วครอบสเตอร์หน้าแล้วก็ไอ้นี่ อันนี้ก็ครอบสเตอร์หน้า
ครอบสเตอร์ เอออันนี้ครอบสเตอร์หน้านะครับ
<laughs> สื่อมา ที่แรกว่าจะใส่ข้างหน้าแล้วก็ เออไอ้นี่ไอ้เนี่ยมันยังใช้ได้อยู่ไงก็เลยเอาไปใส่ข้างหลัง
อืม
ก็ใส่คือแล้วก็มีไอ้ไล่เบา
ใส่โกโก้
ฟันสเตอร์ รอของรอของอยู่
<laughs> สเตอร์มด
สเตอร์เวิร์ดเขียวหัก นี่นี่เอา มาทอมาทอหรือมาทอแล้ว
เออมาท่อทีเด็ดคือท่อครับกับ เดี๋ยวโปรอาร์มแต่โปรอาร์มเอาไว้ทีหลังมันโง่เกินโปรอาร์ม
มันโง่เกินท่อนะครับเป็นท่ออันนี้สั่งขึ้นนะครับไอ้ก็เอารูปมันที่จริงมันเป็นรูปของ
มาเอาท่อ
เอส พัน เออก็เลยตัด
อ่า
ส่วนท่อมาใส่ของคันนี้เออให้มันสมส่วนแล้วก็
อืม
ขึ้นจากรูปเลยนะครับอันนี้เป็นออกสองนะครับ มาหนึ่งแล้วก็ออก
อ่าออกสอง
สอง แมนเท่ากับออกสาม
แล้วก็มาโยงไป
แมน
ปลายนี่
ถอดได้
สดเลยไม่มีใยแก้วมีอะไรสดเลย
ไม่มีอะไรเลย
ออกตูดด้วยโอ้โหอย่างโก้
แล้วก็สิ พังแล้วเพราะว่าเครื่องก็ได้เฮ็ดมาอันนี้เป็นห้าสิบหกมิลนะครับบ่มีจากบ่มีหยังกับมี
อืม
เอ พี ไอ จักหน่อยอยู่
เคยเกมป่ะทองสิ
พอบ่ทันได้ถือจักเทื่อได้
อืมอี อยากลองถือป่ะ
มีมีมีแบบว่ามีพอ
<laughs> อยากลองถือบ่จะแจงมาจับเลยตอนนี้
ไอ้น้องกันเล่เอาไปน้องกันเล่กับเอท่านจีนแดงเฮา
<laughs> ไปนำกันเลย
ถุงลมหลังนะครับ
เออนี่ทีเด็ด
นี่ที่เด็ดเขาได้มาห้าพันแล้วก็
อืม
ห้างสองเทือสอมเบิดประมาณสองพันกว่าบาท
<laughs> คุ้มบ่ <laughs> ซื้อมาห่างเราเดือน
เงินเก็บไว้ เมื่อแรกประมาณหมื่นกว่าบาท
อันนี้เป็นโชคลมนะ
แล้วมีโปรอาร์มนะครับอันนี้เป็นโปรอาร์ม
สำหรับใครที่ไม่รู้
เอ็น เอส อาร์ นะครับแต่ไปซื้อมีแม็กแม็กของรถเก๋งเขาเจ้าพาแล้วก็ ย่นเขามาแต่ว่าในเฮ็ดสีมันก็สีคนละสีก็สีออกเล่าๆสีคนละสีกับแม็กนะ
โปรอาร์มนี่ ล็อกเป่าหรือล็อกหัวครับ
โปรอาร์ม เบิ่งแล้วนะสิล็อกเงินปัญหาหลายคักเอา
<laughs>
ล็อกเงินในกระเป๋าเราตอนนี้
อันนี้เป็นแม็กรถเก๋งนะเอามาผ่า
แม่มาแบบมาปาดแล้วก็
อืม
ย่นเขามา ไปใส่แม็กไอ้ว่าสิใส่แบบของรถเก๋งเลยเอาแบบงี้ๆคือจังของประเทศอื่น
อืมงี้ๆเลยนะ
ใช่ใหญ่ๆใช่ไหม
งี้ๆ เออใหญ่ๆชอบใหญ่
โชคสีไทยมุมไหนช่วงโชคนี่
ๆเฮ้ยอยากเห็นอยากเห็นโชค
มุมได้ก็ได้เอามุมนี้ก็ได้ เอาบอลนี้บอไอ้เอซันจีแดง
เออจัดโชคเลย
ต้องสตาร์ทก่อนนะครับมันจะไม่เปลืองเปลืองแบต
เดี๋ยวจะเล่นโชคลมให้ดูนะครับ เอาแล้ว เออ ไง เออ เนี่ยครับ
Okay.
สำหรับใครที่งงนะครับ อันนี้คือที่จอดเมื่อกี้ก่อนหน้าเนี่ยคืออันนั้นเป็นเวลาจอดนะครับ แต่เวลาขี่จริงๆเราจะขี่แบบเนี้ย
ใช่มัน
ใช่ มันจะเป็นแบบทรงทรงสนามเนี่ยเวลาขี่เราจะขี่แบบเนี้ย คือแบบเมื่อกี้
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวเขาตัดออก
มันจะเป็นวิธีจอด
ไม่ไม่สอง
เนี่ย นี่เป็นเวลาขี่นะครับ เวลาขี่เป็นทรงนี่
เดี๋ยวพวกนี้แล้วก็ทอทอครับยางเขาสิแบบว่าเขาเขามีเงินเขาสิแบบว่าเผายางเหรียญก็คือเอาทอมาติดนี่ให้มันใหม่
เป็นแบบ อืม แมนละมันก็จะเป็นห้อยมองกลางมันเนี่ย
แม่นแล้วมีควันดำคือกระบะควันดำเลย
<laughs>
มันเป็นแบบนี้
เดี๋ยวจบนี่ผมว่าจะลองเอาปลายท่อของเนี่ย ไปใส่คันนั้นดู
ใส่เอพัน
เอสพันเซนเจน
จีบแดง
กุ๊ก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  อยากกินต้มไก่วะ <laughs> อยากกินต้มไก่ โอ้ โอ้ดังดีดังดีดังดี ดังดีครับ จบไปแล้วครับรีวิวคันนี้เดี๋ยวต่อไปผมจะลองเปลี่ยน อ่าท่อเนี่ยปลายท่อที่ไม่มีใยแก้วเนี่ยจะลองไปใส่สี่สูบดู ไปดูกันว่ามันจะ สะดุดมาแสบหูสักแค่ไหน เดี๋ยวจะลองเอาปลายอาคาตัวนี้ไปใส่คันนั้นดูเหมือนกัน จะลองสลับกันดู มาเดี๋ยวขอตัดไปตอนที่ใส่เสร็จแล้วกัน เจอกัน